ผมไม่ทราบว่าท่านกำลังเจอปัญหาใหญ่โต กองทัพเซนนาคริบที่บุกมาโจมตีครอบครัวท่านชีวิตของท่านมันใหญ่ขนาดไหนแต่มันก็ไม่สำคัญว่าใหญ่ขนาดไหน สิ่งสำคัญก็คือว่าพระเจ้าทรงสัญญาและพระองค์จะทรงรักษาสัญญาเราจะปกป้องเจ้าไว้ ไม่ใช่เพราะความดีของเจ้านะแต่เพราะเห็นแก่เราเองเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อสัญญาแล้วจะรักษาสัญญาและเพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์ผู้ที่เราอยู่ในพระองค์ ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ เราควรจะทำเหมือนเฮเซคียาทำยังไง ง่ายๆ3ขั้นตอนที่เฮเซคียาทำอันแรกเอาจดหมายไปฟ้องพระเจ้าวันนี้อะไรเป็นความทุกข์ของท่านเป็นความทุกข์ใจของท่านอย่าแบกไว้ลำพังอีกต่อไปเอามาฟ้องพระเจ้าให้หมดเลยฟ้องหมดเลยพระองค์เจ้าข้ามันมองครับพระองค์สายตามันดูถูกมากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฟ้องพระเจ้าให้หมดฟ้องพระเจ้าบอกกับพระเจ้า ทูลความปรารถนาของเราต่อพระเจ้า